อันนี้ เป็นแพมหน้าก่อหินเหรอครับ
ครับเป็นม้าก้อนหินครับ
เป็นแพมหน้าที่ไซส์ใหญ่มากเลยนะโอ้อย่างนี้พวกอันนี้ขายไหมครับนี่พวกนี้
ก็
แบ่งไป
มีแบ่งบ้างครับแบ่งอยู่
อ๋อ โอ้แล้วพวกนี้
ใหญ่
โอ้โหต้นนี้รากอลังการมากเลย นี่ครับ สวยมากเลยต้นนี้
ครับเป็นเกาะพระพุทธรูปครับ
แล้วก็กระถางบางๆอย่างนี้ก็อยู่ได้สบายเลยครับพี่
สบายครับ
ใหญ่ๆเลย ขาวดีนะไม่มีปัญหาเรื่องเพี้ยเลยใช่ไหมพี่โอ้
<laughs> ไม่มีครับเกาะพระ
นี่ครับมาดู อันนี้คือหมาก
มันเล็กมากน้อยครับเกาะพระทั้งหมด
เล็กหมากน้อย
นี้
นี่ครับมั่ง
พยายามบำรุงเข้าครับพอรุ่นนี้จะสมบูรณ์มาเข้าหน่อย
อ๋อนี่เขียวสวยงามเหลือเกินเนาะ
สมบูรณ์นี่ จะสมบูรณ์กว่าพวกหน่อย
โอ้ยกรากกันอย่างนี้เลย สวยมากอันนี้ก็น่าจะหาไม่มีแล้วครับแบบนี้
ครับ
หมากแบบนี้
เพราะว่านานแล้วครับไปตามกาลเวลามันต้นก็ไม่ไหวแล้วอาจจะโทรมอาจจะทิ้งกิ่งไปบ้าง
นี่ครับ นี่ครับ
ไม้
ไม้ที่อาจารย์เหลือไว้
เหลือไว้ครับ
เอาไว้ดู
ก็นี่เขาก็สร้างไว้เกือบทั้งหมดนะครับมีเรา
สวัสดีครับวันนี้ TONO Channel นะครับวันนี้นะครับผมอยู่ที่อำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับวันนี้นะครับหลายท่านก็คอมเมนต์มาอยากให้มาชมสวนอาชาบอนไซนะครับซึ่งเป็นยอดฝีมือนะครับอาจารย์เสถียรนะครับซึ่งเป็นยอดฝีมืออีกคนหนึ่งของ จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับวันนี้ก็ท่านก็ทิ้งผลงานไว้เยอะแยะเลยครับวันนี้ผมก็จะให้ผู้ สืบทอดวิชาจากอาจารย์นะครับ ก็จะให้พี่แมนกับพี่พัฒน์พี่แมนพี่พัฒน์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ครับโอ้โห
สวัสดีครับ
ไม้เยอะมากแล้วก็สวยมากเลยครับ
ครับ
พี่แมน อันนี้ เป็นแพมหน้าก่อหินเหรอครับ
ครับเป็นม้าก้อนหินครับ
เป็นแพมหน้าที่ไซส์ใหญ่มากเลยนะ ส่วนมากก็จะเล่นกันแต่จิ๋วๆนะ ที่นี่ไม่ใช่เนาะ หินอันนี้หินธรรมชาติหินทำเองครับพี่แมน
มี ธรรมชาติอยู่ด้านในครับแต่นี้ตกแต่งเพิ่มเติมครับเพิ่มเติมด้วย
อ๋อก็ดูกลืนเลยนะ
ครับดูเพิ่มเติม ครับ
เหมือนเป็นก้อนเดียวกันเลย โอ้อย่างนี้พวกอันนี้ขายไหมครับนี่พวกนี้
ก็
แบ่งไป
มีแบ่งบ้างครับแบ่งอยู่
อ๋อ โอ้แล้วพวกนี้
ใหญ่
โอ้โหต้นนี้รากอลังการมากเลย นี่ครับ สวยมากเลยต้นนี้
ครับเป็นเกาะพระพุทธรูปครับ
แล้วก็กระถางบางๆอย่างนี้ก็อยู่ได้สบายเลยครับพี่
สบายครับ
อ๋อ
เราถ้าเกิดไม้เข้าโทรมเรื่องอะไรก็เป็นดินเอาเพราะกระทั่งเราใส่ใหญ่อยู่แล้ว
อ๋อ อ๋อแต่ที่นี่เท่าที่ดูก็จะ ดินอันนี้ใช้แกลบเหรอครับหรือว่า
แกบครับแกบแล้วก็วัตถุดิบห้าตามบ้านเราเนี่ยนะครับแกบแล้วก็พวกใบไม้
อ๋อ อ๋อ
ครับ ห้าทำบ้านเราใกล้ๆ
โอ้โหต้นนี้ก็อายุน่าจะหลายปีแล้วพี่
หลายปีนะครับตั้งแต่รุ่นพ่อเขาอยู่
อ๋อ นี่ครับสวยมากใหญ่เลยนะดู ใหญ่ๆเลย ขาวดีนะไม่มีปัญหาเรื่องเพี้ยเลยใช่ไหมพี่
<laughs> ไม่มีครับที่นี่จะไม่มีปัญหา
อ๋อ นี่อันนี้ก็เป็นแพมหน้าแพมหน้าเยอะนะ
ครับ
หน้าใหญ่ๆเลย อันนี้ด่างกับไม่ด่างนะครับเนี่ย
นี่ครับเสียบครับกิ่งเสียบ
อ๋อเสียบ ด่าง
เดี๋ยวพ่อเขาคงชอบสไตล์แบบ ด่างมั่งเอาทรงเดิมมั่ง
อ๋อ สอง
มีซีซั่นในตัว
หนึ่ง สองในหนึ่งนะ อันนี้ก็สวยนะครับต้นใหญ่ๆเลย อันนี้ก็อยู่ที่ไหนนะครับพี่แมน
อยู่ตอนนี้ที่บ้านใช่ไหมครับ
ครับที่ถ้าคนจะมาดู
ที่บ้านอยู่ ตำบลไร่รถครับ
อ๋อเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรไว้ให้แล้วกัน
ได้ครับ
ใครอยากมาชมนะครับเป็นอันนี้สวน ต้นเดียวหรือว่า
บ้านรักเดียวครับ
รากเดียว คือต้นเดียวนอน
นอนเลยครับต้นเดียวนอนหมด
อ๋อโอ้สมบูรณ์มากเลยนะ
ป่ารักเดียว
ด่างสมบูรณ์มากเลยแบบ
นี่ต้นแทครับด่างแทไม่ได้เสียบ
ด่างแท้เลย อ๋อ ไม่มีหลุดเขียวเลยนะ
ครับด่างแท
ด่างแท้ ถ้าอย่างนี้ ราคา ได้ไหมครับหลักพันหรือว่าหลักหมื่นนะ
ก็หลักหมื่นครับ
หลักหมื่นเนาะ
เปิดอยู่หลักหมื่น
ผู้ใหญ่มาก นี่ป่ารากเดียว
ครับ
อันนี้ก็แพมหน้าเหมือนกัน
ในส่วน ครับ ครับนี่ไม่ด่างครับ
อันนี้ไม่ด่าง
ไม่ได้ แต่วันปกติ
โอ้ แต่ คนก็กลัวเพี้ยนะแต่ที่นี่แบบ
ที่นี่
ชื่นๆแบบไม่มีเพี้ยเลย
น้อยครับเพียน้อย
เป็นป่าอันนี้ก็รากเดียวเหมือนกัน
รักเดียว ครับโซนรักเดียวหมดเลย
โอ้นู่นนะรากเดียวยาวไปถึงนู่นนะครับ
ครับรักเดียวหมดเลย
พวกนี้ก็หลักหมื่น
หลักหมื่นครับ
นี่ครับใหญ่ๆเลยนะ แพมหน้า เป็นรากเดียวเนาะ
ครับ
แต่แพมหน้ารากเดียวใหญ่ๆอย่างนี้ก็ยังไม่เคยเห็นนะยังไม่เห็นที่ไหนเลย ที่ทำแบบนี้นะ
ครับ
เป็นป่าพวกนี้ก็กระถางปั้นเอง
ปั้นเองครับเอ้ยเพราะนี่พ่อเขาทำไว้ทั้งหมดเลยกระทั่ง
อ๋อกระถางคือออกแบบมาเพื่อต้นไม้เลย
ครับ ครับ
เยอะ
ก็ทำแบบขึ้นมาเขาก็ ตั้งสั้นของเขา ตามต้น
นี่ครับ เยอะนะครับอันนี้ก็เป็นหมากเลยครับ
มากครับ
หมากอันนี้ก็รากเดียวอีกเหรอ
รักเดียวครับ
อ๋อแกน่าจะชอบสไตล์นี้นะ
รักเดียว
ในที่นี่ก็หลายน่าจะหลักหลายร้อยต้นอยู่ครับ
เยอะครับ
มีทั้งโครงสร้างทั้งอะไรพวกนี้เนาะ
ครับโครงสร้างจะอยู่ด้านล่าง
อ๋อเดี๋ยวเราค่อยไปดู
ครับ
อันนี้ก็ เป็นหมาก แต่ไซส์อย่างนี้ก็หลักหมื่นครับ
ครับหลักหมื่นครับ
ต้นใหญ่นะก็แก อ๋อครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูโซนข้างใน นี่อันนี้ก็เป็นหมาก
ครับข้างหน้าจะเป็นไม้โชว์รับแขกมั้งอะไรมั้งครับข้างหน้า
อ๋อครับตัวนี้ก็เป็นแพมหน้าไซส์ใหญ่ๆเลยนะแพมหน้าด่างก่อหิน
ครับ
อู้แพมหน้า นี่ก็เป็นหมาก ก่อหิน สวยๆนี่ครับนอกจากจะมีแพมหน้าแล้วก็ยังมี มะขาม
ครับมะขาม
โอ้หลายอย่างนะหลายรูปแบบอันนี้มะขาม
เพาะเม็ด
พ่อเมล็ดอ๋อพ่อเม็ดอ๋อ
เพาะเม็ดมะขามบ้านเราเนี่ยครับ <laughs> มะขามเปรี้ยวเนี่ยนะครับ
มะขามเปรี้ยวเนี่ยนะ โอ้สวยดีเนาะ พอเมล็ดอันนี้ก็น่าจะหลายปีครับเนี่ย
<laughs> ครับหลายปีครับ
ต้นนี้ก็แบ่งนะครับ
ก็แบ่งครับแต่ต้นนี้มีอยู่ต้นเดียว
อ๋อมีต้นเดียว
<laughs> มันต้นมีต้นเดียวมะขามก็จบ
มะขาม สวย อันนี้ก็หลักหมื่นนะครับ
ครับหลักหมื่นครับ
ใหญ่นี่นะสวยดีต้นนี้ มะขามพอเมล็ด
ครับ
นี่อันนี้ก็เป็น
มาสัง
มะสัง
ครับ
โอ้มะสัง อันนี้ก็จบแล้วใช่ไหมครับนี่
ครับก็ใกล้จบแล้วครับแต่เลือกเก็บ รายละเอียดลงมา
อ๋อ นี่มะสังเกาะ อันนี้ก็เป็นเกาะพระพุทธรูป
ครับ
ครับก็สวยนะคลาสสิกไปอีกแบบ ดูแบบขลังดีตั้งหน้าบ้านนี้น่าจะแบบ เป็นมงคลดีอ่ะ
คือพระพุทธรูปเนี่ยคือเราล่อเองครับเป็นงานคล้ายเรซิน
อ๋อ
เราเอาแบบมาแล้วก็มาล่อเองไม่ได้พระจากวัดหรือจากอะไรนะครับ
อ๋อเป็นหล่อเอง
พระทั้งหมด ล่อเองครับไม่ได้ปลุกเสกไม่ได้อะไรเลย
อ๋อ ก็เป็นโมเดลนี่แหละ
โมเดลปกติครับ
อ๋อ
ล่อขึ้นเอง
สวยนะคลาสสิกดี
มี
นี่ครับ นี่ก็ดูทำให้ดูขลังนะดูผ่านตรงนี้ครับ
นี่
สวยดีนะ อันนี้ก็เป็นมะสังเหมือนกันครับ
มาสร้างครับ
พวกนี้ก็หลักหมื่น
หลักหมื่นครับ
โอ้สวยสองต้นนี้นะใครสนใจนี่ เอาไปตั้งคู่กันหน้าบ้านนี้สวยเลยนะ มะสัง นี่ครับ นี่ก็ครับอันนี้หมากนี่เป็นอันนี้เป็นลายมืออาจารย์เลยใช่ไหมครับ
ครับนี่
ก็จะเป็นทรงคล้ายๆกันหมดเลยเนาะ
ครับ
อ๋อก็
ไม้นี่มันมีลายเซ็นเขาอยู่ครับใครเอาไปเลิกใคร
ก็จะดูออกเลยนะ
ได้ไปก็ ดูออก
อย่าง ก็เหมือนกันหมดเลยเหมือนฝาแฝดไปเลยอ่ะ นี่ครับ นี่ก็เป็นหมากอันนี้ก็จะน่าจะอยู่หลักหมื่นเหมือนกันนะ
หลักหมื่นครับ
ครับไปข้างใน ข้างในก็มีไม้เยอะเลย
เราเดิน ชมด้านในครับ นี่มันมากเกาะพระทั้งหมดครับนี่รุ่นสมัยพ่อแหละ
โอ้
เกาะพระ
นี่ครับมาดู อันนี้คือหมาก
มันเล็กมากน้อยครับเกาะพระทั้งหมด
เล็กหมากน้อย
นี่
นี่ครับบ้าง
พยายามบำรุงเข้าครับพอรุ่นไม่เลื่อยแล้วรุ่นเข้า
อ๋ออันนี้ลายมือที่
รุ่นเก่าๆ เนี่ยมันอาจจะมีทิ้งมั้งอะไรมั้ง
อ๋ออันนี้กำลังบำรุง
นี่ จะสมบูรณ์ว่าเข้าหน่อย
อ๋ออันนี้เขียวสวยงามเหลือเกินเนาะ
สมบูรณ์นี่ จะสมบูรณ์กว่าพวกหน่อย
โอ้ยกรากกันอย่างนี้เลย สวยมากอันนี้ก็น่าจะหาไม่มีแล้วครับแบบนี้
ครับ
หมากแบบนี้
เพราะว่านานแล้วครับแล้วตามกาลเวลามันต้นก็ไม่ไหวแล้วอาจจะโทรมอาจจะทิ้งกิ่งไปบ้าง
นี่ครับ นี่ครับนี่คืออาชาบอนไซของแท้ ลายมือหมากเดี๋ยวพวกนี้ก็เปิดแบ่งนะครับ
นี่ไอโซนนี้เป็นไม้เก่าๆครับผมไม่ได้ปล่อยแล้วครับนี่มันเก่าแล้วแต่เก็บไว้ <laughs> เก็บไว้
อ๋อเก็บไว้ดู
ผมพอบางต้นมันก็ทิ้งครับมันทิ้งมันอะไรบ้าง
อ๋อ บางต้นก็ ในนี้กำลังฟื้นฟู
ครับ กำลังฟื้นฟูครับมันนานแล้ว
โอ้ดูครับ
ไล่สิบมันไล่10 ปีแล้วมัน10 ปีแล้ว
นี่ครับก็สวย
ไม้ชุดนี้น่าจะประมาณ15 ปี
10 กว่า
15อายุสร้างนะครับ
ครับอายุสั้น
อายุตั้งแต่ของ เพาะขึ้นเอาขึ้นมา วันเอาขึ้นเนี่ยคร่าวๆแต่อยู่ในดินเนี่ยคือหมายความว่าเป็นเม็ดอยู่ในทุ่ง
อ๋อ
สร้างรากนี่เราไม่นับ
โอ้ดูครับ
เพราะ ไม้ที่นี่เอาเพาะเม็ดเกือบทั้งหมดครับ
พอเม็ดทั้งหมด
เขาเป็นทั้งหมดเลย สาธุ
ไม้กิ่งกลางก็จะเป็นม้า
นี่ครับก็ อันนี้ก็จะเป็นพวก
ต้นไม้
ไม้ที่อาจารย์เหลือไว้
เหลือไว้ครับ
เอาไว้ดู
ก็นี่เขาก็สร้างไว้เกือบทั้งหมดนะครับมีเรามีเพิ่มเติมข้างล่างบ้างอะไรบ้าง
อันนี้ก็มาสานต่อ
ครับ
เนี่ยครับดูอันนี้ก็จะเป็นแพมหน้า
ครับ
ที่กำลังสร้างนะครับ
ค่อนข้างจะเป็นไม้จบแหละ
ก็
อยู่
เหลืออีก
90%
นิดเดียวเนาะอย่างพวกนี้ถ้าใครสนใจก็แบ่งได้
แบ่งครับแบ่งนี่แบ่ง
เนี่ยพวกนี้แบ่งเนาะเนี่ยแพมหน้าด่าง สวยๆเลย
คือด้วยความที่ว่า อาจารย์เข้าไม่อยู่ ก็เหมือนว่าเงียบๆไป
เงียบๆอ๋อ ดูครับ
แล้วช่วงโควิดด้วยไงก็เลยปิดต้น
เป็นไซส์ใหญ่
นี่ครับ อันนี้ก็เป็นก่อหิน
ๆครับ
แพมหน้าด่าง มีหลายต้นนะครับแพมหน้าด่าง
เยอะครับ
ที่นี่ก็แพมหน้าก็เยอะนะครับเยอะมากเลย
เยอะมาก ถ้าข้างล่างยิ่งกว่านี้ครับ ต่อใหญ่ๆ
นี่ครับอย่างนี้กัน
นี่ไซส์ใหญ่ เกาะหินครับไซส์ใหญ่
อันนี้เกาะหิน
นะ
ดูนะครับบิด
ไซส์ใหญ่อาจจะยังไม่ให้เปิดช่องเท่าไหร่ครับให้ปล่อยให้มันฟูไว้ก่อน
อ๋อ
ปล่อยให้ปูแล้วเดี๋ยวให้ต่อ
ดูบิดเอี้ยวดี
แล้วค่อยเซาะ
ทีหลังจบเลย
มากเลย
ครับ
ข้างใน
ปล่อยให้เซาะ แล้วค่อยเซาะทีหลัง
โอ้
เราก็ควรปล่อยเข้าฟูบ้าง
อ๋อ
เดี๋ยวจะงับไม่ใช่หรอแล้วก็ตัดไปตัดเอา